สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Auto Drive Car History วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับรถยนต์สุดหรูจากประเทศอังกฤษ ที่กลับมาอีกครั้งในโฉมใหม่อย่าง สองพันยี่สิบหก Jaguar เอ็กซ์ เจ รุ่นใหม่ล่าสุดที่มาพร้อมเทคโนโลยีล้ำสมัย ดีไซน์หรูหราและสมรรถนะที่เหนือระดับ Jaguar เอ็กซ์ เจ ปี สองพันยี่สิบหก ถูกพัฒนาให้เป็นรถซีดานหรูแบบไฟฟ้าเต็มรูปแบบ ด้วยดีไซน์ภายนอกที่โดดเด่นเส้นสายล้ำยุคกระจังหน้าทรงใหม่ไฟหน้าเลดแบบเรียวคมและเส้นหลังคาที่ยาวเรียบล้ออัลลอยขนาดใหญ่ให้ความรู้สึกพรีเมียม ภายในห้องโดยสารของ Jaguar เอ็กซ์ เจ สองพันยี่สิบหก เต็มไปด้วยวัสดุเกรดพรีเมียมเบาะหนังแท้แบบหรูหราพร้อมหน้าจอควบคุมระบบต่างๆแบบ Full Touchscreen ขนาดใหญ่ทั้งผู้โดยสารตอนหน้าและตอนหลัง รองรับระบบเชื่อมต่อ ห้าจี และ เอ ไอ ผู้ช่วยส่วนตัวภายในรถ Jaguar เอ็กซ์ เจ รุ่นใหม่นี้มาพร้อมกับระบบขับเคลื่อนไฟฟ้าล้วน ใช้มอเตอร์คู่ส่งกำลังสู่ล้อทั้ง สี่ ให้กำลังสูงสุดราวๆ สี่ร้อยแปดสิบ แรงม้า สามารถเร่งความเร็วจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง ได้ภายในเวลาไม่ถึง ห้า วินาทีพร้อมแบตเตอรี่ความจุสูงวิ่งได้ไกลประมาณ หกร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็มหนึ่งครั้ง การออกแบบแชสซีใหม่ทำให้รถมีศูนย์ถ่วงต่ำและมั่นคงมากขึ้นในการขับขี่ ทั้งยังรองรับระบบกันสะเทือนแบบถุงลมที่ปรับได้อัตโนมัติตามสภาพถนน เสริมด้วยระบบขับเคลื่อนอัจฉริยะ ที่สามารถประเมินสภาพการขับขี่แบบเรียลไทม์ จากัวยังให้ความสำคัญกับความปลอดภัย โดยติดตั้งระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูง เช่นระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบตรวจจับคนเดินถนน ระบบช่วยจอดรถ และระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันอัจฉริยะที่สามารถปรับตามรถคันหน้าได้ จุดเด่นอีกอย่างของ เอ็กซ์ เจ ใหม่คือระบบ Infotainment ใหม่ล่าสุด Pivi Pro ที่มีหน้าจอแสดงผลคมชัดรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto รวมถึงระบบเสียงพรีเมียมจาก Meridian เพื่อความบันเทิงระดับ High-End ตลอดการเดินทาง สำหรับราคาคาดการณ์ของ Jaguar เอ็กซ์ เจ ปี สองพันยี่สิบหก ในประเทศไทยนั้นน่าจะเริ่มต้นประมาณ ห้าจุดห้า ล้านบาท ซึ่งถือว่าเหมาะสมกับสิ่งที่รถคันนี้มอบให้ทั้งในด้านสมรรถนะ เทคโนโลยีและความหรูหรา นี่คือการกลับมาของซีดานธงจากจากัวที่หลายคนรอคอยเป็นรถที่ผสมผสานระหว่างความหรูหราแบบอังกฤษกับเทคโนโลยีแห่งอนาคตอย่างลงตัว หากคุณเป็นแฟนพันธุ์แท้ของรถหรูที่มีความเป็นเอกลักษณ์จากัว เอ็กซ์ เจ สองศูนย์สองหก จะเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้ามแน่นอน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Auto Drive Car History เพื่อไม่พลาดข่าวสารรถใหม่ที่น่าสนใจแบบนี้ครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ